ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแอน เฟมิลี่นะคะ
สายฝน
เชียร์ให้หนูหน่อย
เอาคอลลาเจนหน่อยค่ะวันนี้เดี๋ยวคอลลาเจนให้แอดมินน้อยหน่อยค่ะเขาคอมมิชชั่นให้แอดมินน้อยเป็นค่าขนมไปโรงเรียนนะจ๊ะอันนี้นี่เอาค่าขนมลุงเลยพาเอาค่าขนมเร็ว
จะเบิดก่อน
โบ๊ะโบ๊ะ
จานมันเริ่มไม่หมดหรอก
มาเด้อ
มาลูกมา พระเจ้ายี่มอเด้อ
มาดิแหละ
ตีแล้วเนี่ยเอาตีเอา โอ้ย
ไม่เอา ไปกินข้าว
นี่นั่งกินกัน
เอ๊ะ มีน้อย
มันเปียก
พ่อเราพระเจ้า
เนี่ยน่ะน้ำโอ้บักกันเลยมึงจะมาตัวกูนะ
แต่จะให้เจ้านั่งเบาอย่างเงี้ย
กูสลัดอยู่
อะไรคะ มินน้อยกินเถอะ
เอาพวกแกเบิ้งพวกข่อยกินเขากันเด้อเดี๋ยวข่อยจะขายต่อ
มาเบิ้งเด้อ
ข่อยกินข้าวสักสองสามข้ามเกิน
ซีดว่าข้ามเข่าไปที่ไหนก็กันเด้อ
บอล่ะจะมาหาเบิ้งข้ามเขากันปะนั่น
เบิ้งโลด
เอา
ดูเขาจะปั่นเป็นยังไงในกล่องอ่ะนะ
เออกระดุมเอาไป
กล้องทั้งเดียวกันกล้องทั้งเดียวกันอย่าหลายทักเม
ไปแต่บ้าน
อันนี้จะต้องผุดบัตรดิ
เออยกมา
มานั่งตรงนี้มากินข้าวไป
เออ
โอ้นี่บอกพัดเพชร
ไปนั่งกินข้าวไป ไปนั่งกินข้าวเร็ว
อ้าวไม่ได้ของลุงพันเหมือนของไม่ได้เลย
ได้เหรอ
มาดูดิ
แกไม่ยอมเปลี่ยนไง
ของเพื่อแต่กล้องเพื่อ
เอานี่
เป็นของใครบอก
เออ
ของใคร
ของลุงพัน
เด็ดใส่จานมันน่ะ
เย็ดเย็ด
มันไม่
กล่องจะหนีอ่ะ
เอ้า
กล่องจะหนีอ่ะ
บ้าถูกมัน
กันหันกล้องไปเชื่อพระเอกนะโอ้หมอ
กินข้าวบอก
ไม่ได้มันได้ยังมันได้ข่อยไหม
อาจจะไม่ใช่กับปีกจะเท่า
มากระวังเข้าคาคอตายด้วยชิด
กินข้าวกับกล้วยกบ
โอ้บักอันนี้กันนะกันได้โกโคมันอยู่ดอก บักกล้องกัน
ไม่พอไม่พอ
พอมาไหม
กำลัง
กบนี่แหละเอายุดนี่แหละอยู่ในหน้านี่แหละ กบนี่กับมาแต่ในหน้าแหละไตมือขึ้นนี่ ไปพัดเราไปไตมือขึ้นนี่
ผู้ใดเห็นว่าแบบสีเขียวครับบ่
เอาแล้วจะอยู่
ไปต้องกบสองอันไม่เห็นเลย
มีได้บอกข้าว
ตัวคุณหนูตัวนี้เนาะ
เดี๋ยวมาขึ้นก่อนเด้อ
คุณหนูเนี่ยมันกินกันนะ เออ ไม่อยู่ใกล้ๆมือใกล้ๆแข้งมันนี่นะ
เอออยู่ใกล้มือใกล้นะไหม
มินถ้าไม่กินข้าวมินกินข้าวไหม กินข้าวไหมหนู
ไปเอาเครื่องนี้
กินข้าวไหม
มากินข้าวไปแล้วครับไปกินข้าวนี่นะ
เราไปกินข้าวไป โอ้ใหม่ๆเลยเนาะ เออกันเอาข้าวไป
คุณป้าจิ๊บบอกชิดอย่ากินเยอะอ้วนจน
มีเงินลงมากิน
คอ ป้าจิ๊บ บอกอย่าชิดกินเยอะ
กันโก้ได้เลยเอามันก็เปิดวันนี้ก็เปิดวันนี้โทรศัพท์กัน
มาให้หน่อย
เอาคอไม่เจอแล้ว
บัดย่างไปเมื่อกินแล้วก็ไปเอื้องไปเมื่อกิน บัดย่างไปกินก็มาท่วงไปบอกว่าให้เขาปล่อยเขากินหลาย โอ้คนละเงินเอฟซีเลย
ว่าที่บอกว่า
เออ มันยังบ่ได้มากินน้ำมันบัวละที่บ่ไปกินข้าวกับลุงเหมือนว่ะ
น้ำแดงใครมากินมันเนี่ยเปรี้ยวป่ะ ตั้งอยู่นี่นะ น้ำแดงมากินมัน แม่นบอเอาไปให้ด้วยนี่ขอให้เปรี้ยวเนี่ย
ไปจะละ
บ่อยากนะ
เอาปะดา มานั่งกิน จ่ายตังค์กันด้วยขวดละ10 บาทเด้อ ขวดละ15 บาทบ่ยายพี่ หัวอีก
ไอ้เปรี้ยวขาย30
15 บาท
แสดงว่าหัวมันนี่บ่เคยได้เงินเขาจะเทื่อเนี่ย
นี่ป้ายแดงป้ายเหลือง
โอ้ยังเขามาจะพูด ของหวาน
ของสี
ขอบคุณครับ
ของสีก่อน
เยอะยะ
ของลูกซื้อของลูกซื้อเบิร์ดแล้ว เงินทำไม่ได้เขาจะไม่ให้เจ้าซื้อเลยเหรอ ของเอง
ได้ไม่จะกินค่ะ
ถ้าเกิดจะตัวโหลูกกันยุ่งมัน
ตบเลย ตบเลยอ่ะ
มันบังจะกัน บังจะกล้องกันนี่
โหดแท้
บังกล้อง
ช่วงนี้ไม่ได้พูดหัวเลย
พูดฟ้าขึ้นสูง
แซงขนาดตบหัวลูกมือ
ตบหัว
เนี่ยทัวร์ลงอีกแล้วบอกดีๆได้
เลยนั่งตัวลงแล้วก็นั่งไห
เออ
ให้แล้วก็ขึ้นมาคือเก่า
อ๋อมันเอสเซอร์เนาะก็บัง
แล้วก็นั่งไหจนน้ำตาตัวตัว
เขาก็หายมันเลยเนาะ นั่น
ย้อนมากอกมากเลยนอนเลย
ถามป้าดา
ต้องกอก
ป้าดาไปหา
ไม่ไหนอ่ะ
ฮะ
ย้อนมากอกมั่งไร
หลังบ้าน
หลังบ้านคุณเด้
โอ้
เราย้อนมะกอกน่ะได้มาให้กินนะ มะกอกน้ำได้มากินน่ะ
กินได้คือเดียว
น่านเห็นบ่
มาตูมเจ้าพันมันอันใบ
มันย้อนมะกอกน้ำได้แล้วยังไม่กินเอา
แม่กินนั่นเนี่ยไปกินกับลูก
มันบ่เป็นหมากได้บัดแล้วเด็ดย้อนมาเป็นละบัดนี้
เขาก็กินใบมั้ง
โอ้ยก็กระเทือนปานนั้นก็บ่ปลูกกินหมากมันเหนื่อยเนาะ
ด้วยนะคะหยอกๆกันไปนะคะเพราะว่าลูกค่อยมันจะหมากมันก็หลายอยู่ลูกกินบ่ทัน
โอ้ยไปเด็ดย้อนมันก็เลี้ยวแล้วมันก็บ่เป็นออกดอกใหม่แล้วดอกมันที่ออกได้เนี่ยก็ย้อนมันนี่นะ
มันแตกไม่อีก
โอ้
มันแตกไม่เรื่อย
ย น้ำไหลได้บาดนี้ยังไงได้บาดนี้
เราจะได้กินมาเนี่ย
เดี๋ยวนาแล้วจะถากเปลือกไม่เอา ตัวนี้กินยอดไปก่อน
นี่ ยาย ทำแล้ว ลองดู
กินแล้วกันนอนเลย
ได้กิน
ทีแรกก็นอนกับน้องหนูไปแล้ว
นั่นไม่พ้นหรอก
นอนน้องหมด
ยังว่าทำถูกยัง
จะนอนกับน้องหมด
ไอ้ที่ทำไม่ถูกก็ว่าไม่ไป
เราว่านอนน้ำน้องหนูดีกว่าก็นอนกับน้องมดเราว่าน่ะ ก็จะแจ้งจับน้องมด
เออกะว่าอยู่พัดลมอยู่แถว
ที่แจ้งจับ
มันหันไปทางพูน
เล่าน่ะเพื่อนพันน่ะ
มัน
เออผมนอนอยู่คนเดียวเนาะ น้องมดมาแบบบุกเข้าไปถึงมุ้งหู
บุกเข้าไปในมุ้งเลยบอก
โอ้ยเข้าถึงที่นอน
ไปแจ้งจับน้องมด
เอามาทำเลย
อ๋อก็เป็นเกินไปเห็นว่าผมเป็นคนแก่ก็ได้
มันก็ไป
น้อย
ทำลงไปยังเย็นเลย
มา ใจนะ
กัดหำเลยบ่
เอาใครกันไปไปกับไปกัดใคร
โยเอาไป
กัดหำบ่
มากัดทั่วที่พระแดน ค่อยโหจนสมัครเก้าเพลือกัดทั่ว
ขออนุญาตนะ
เอิ้น
ขออนุญาตไปแจ้งความนะทำร้ายร่างกายผม
น้องมดกัดไข่ไก่ก็เพราะว่าเลย
เออ
อันนี้มันกัดไข่กู
มดตัวนี้น้อยนะตัวแบบคล้ายๆกับนะ
จักจัก
มดตัวเมีย
โอ้
มดตัวเมีย
แต่ตัวมดตาแม่ต่อเจ้าก็ตายแล้วเนาะ
ไปสมัยแต่กับอีปูให้เมื่อวานนี่ มันจะไม่ว่าคนมาล่า
คำกระจายกลางวงข้าว
คนมาล่าออก
ไปล่าออกยังล่า
คำกระจายกลางวงข้าว
ความสะอาดหลังบ้าน นี่สุดแล้วเนาะ
เออมันลา
คุยกันเรื่องมดและเรื่องหนู
ไปตัดอันนี้ก่อนมาล่าออกแต่ตอดตัวบัดนี้
ขึ้นไปทำความสะอาดห้องลุงลุง
มันก็ว่า โอ้มายังคนมาล่าออกว่าเอโดดหก
อ่ะนะคะคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ ขอบคุณ FC ทุกท่านมากค่ะ ฝากผลิตภัณฑ์คอลลาเจนด้วยนะคะ สั่งซื้อในนามช่องแอนแฟมิลี่หรือช่องเฟิร์นมานาแฟมิลี่ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ